ยผมยังคุยภาษาอังกฤษไม่เป็นเลย
นี่ ทริปนี้นี่พ่อป๋องยิ่งกว่าไปหัวหิน
ครับ อ่าฮะ
ไปอังกฤษนอน2 คืนครับแล้วก็กลับเลย
ครับ แต่ต้องไปคือจริงๆผมมีงานที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์แล้วก็ซีคอนบางแค
ครับ ฮะ ครับ
งานเดอะช็อคเล่าเล่นหลอน
อืม
ความเป็นจริงอ่ะทางที่บ้านเนี่ยภรรยากับลูกเขาไปเที่ยวเกาะกูดกันผมก็ไม่ไปจนปรากฏพี่เก่งอ่ะ
ครับ อ่า
มาจุดไฟให้แบบว่า
เล้าหรือเล้าหรือ
ไปเถอะพ่อไปเถอะ จำนวนวันไม่เยอะหรอกครับมันประมาณไปวันจันทร์กับวันศุกร์
ครับ ครับ
แต่โอ้โหแต่มันแปลกคาราบาว
ใช่ใช่คือพูดตรงๆที่ผมเล่าหรือพ่อเนี่ยเพราะว่าคาราบาวบอกว่าถ้าพี่ป๋องไม่ไปอะผมก็ไม่ได้ไปไง
อืม ครับ บ้า <laughs> คุณได้ไปอยู่แล้ว นะก็เอาวะ
อ่ะ
ไหนๆมันจะบินไปบินกลับใช้เวลาบินก็วันสองวันแล้วเนอะ
ครับ
เราอาจจะไปดูสักสองนัดไปดูเลสแฮมเจอคาร์ดิฟ
ใช่ใช่ คาร์ดิฟก่อน
อาร์เซนอลเจอไบรตันแต่ถามว่าในมุมของแฟนอาร์เซนอลน่ะเอาแค่นี้ก็คุ้มแล้ว
ใช่ครับ อืม ผมแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
มีความสุขแล้ว
คืออันเนี้ยเงินซื้อไม่ได้
ใช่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 
คือมีตังเองจะบินมาดูเองเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้ไงเพราะฉะนั้นมันก็เป็นประสบการณ์ที่อยากแชร์ครับ
อื ม ใช่ใช่ใช่
อยากคือผมไม่อยากเป็นแค่คนโชคดีแล้วก็เก็บเกี่ยวให้ตัวเองเนี่ยผมอยากเอามาแชร์ให้คนอื่นดูด้วย
อืม ใช่ใช่
ว่าแบบเฮ้ย ถ้าเราได้ไปอยู่ในประสบการณ์แบบนั้นๆไปในฐานะคนที่เหมือนเป็นฝ่ายจัดการแข่งขันชวนมาอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
มีมันก็จะมีความพิเศษ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นโจ๊กก็ใส่ไข่
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่มตับเพิ่มหมูเนี่ยออกป่ะ
อะไรอย่างเงี้ยบินเวียเครื่องยังยอมเลยเนี่ยเห็นไหมน่ะ
อ่า เอาไปหมด
เออจะ
นะครับแล้วก็หวังว่าอาร์เซนอลในช่วงหลังเนี่ยฟอร์มดีมาก
ใช่ครับ
เราก็หวังว่าถ้วยเนี้ยคาราบาวครับเนี่ยเราจะตะลุยเข้ารอบต่อไป
ใช่
แล้วผมก็อยากเห็นดาวรุ่งของอาร์เซนอลในแมตช์เจอไบรตันมากๆโดยเฉพาะไอ้ดาวแม่นเนี่ย
อืมอืม แม็กซ์ดาวแมน วาเนลี่
หวังว่าจะเห็นดาวแม่นลง
อ่าเบอร์56ของเรา
อ่าหวังอย่างนั้นนะหวังอย่างนั้นนะ
จะพังงาดง้ำค้ำโลกแน่นอน
อืมฮึอืมฮึ
นะครับอ่ะเดี๋ยวตามพวกเราไปดูด้วยกันแล้วกันครับเดี๋ยวทริปนี้มีให้ดูอีกเพียบแน่นอนครับฝากไว้ด้วย
ครับ แต่ต้องฝากด้วยนะฝากคาราบาวด้วยนะเชียร์บอลเชียร์บาวเชียร์ได้สุดเชียร์กับคาราบาวครับ
ครับ อืม ครับผมอ่ะไปครับไปดูบอลกันครับ